สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่อง วัฒนธรรม วัฒนธรรมในชุมชนหมายถึง รูปแบบในการดำเนินชีวิตที่ดีงาม ที่ปฏิบัติสืบทอดต่อกันมาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน วัฒนธรรมไทยที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตมีหลายวัฒนธรรม ได้แก่ หนึ่ง การแสดงความเคารพ วัฒนธรรมไทยสอนให้เด็กมีความเคารพและอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ใหญ่ การแสดงความเคารพสามารถปฏิบัติได้โดย การไหว้ การกราบ สอง อาหารไทย ในแต่ละภาคจะมีอาหารซึ่งเป็นเอกลักษณ์ประจำภาคแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับชนิดของวัตถุดิบที่จะนำมาใช้ปรุงอาหาร เช่น พื้นที่ที่มีอาณาเขตติดกับทะเล อาหารส่วนใหญ่มาจากทะเล และมีการนำเครื่องเทศมาใช้ดับกลิ่นคาว สาม ภาษาไทย เป็นภาษาประจำชาติที่คนไทยใช้พูดหรือเขียนเพื่อสื่อสารกัน พ่อขุนรามคำแหงมหาราชได้ประดิษฐ์ตัวอักษรไทย ซึ่งเป็นต้นกำเนิดของอักษรไทยในปัจจุบัน และเป็นมรดกทางวัฒนธรรมของชาติ คนไทยควรอนุรักษ์ภาษาไทยโดยการสื่อสารด้วยคำที่สุภาพไพเราะไม่ตะโกน ด่าทอ เอาละค่ะ ก็สรุปได้ว่า วัฒนธรรมที่เกี่ยวข้องกับการดำเนินชีวิตมีอยู่สามประการด้วยกัน คือ หนึ่ง การแสดงความเคารพ สอง อาหารไทย สาม ภาษา เด็กๆได้เรียนรู้ไปแล้ว อย่าลืมทำใบงานที่คุณครูฝากไว้นะคะ รักษาสุขภาพกันด้วย แล้วเจอกันในวันเปิดเทอม สวัสดีค่ะ